สวัสดีครับพบกับช่อง เค
เค อาร์ Channel
อาร์ โอเค วันนี้เรากำลังจะไปที่ไหนนะ
วันนี้เราไป วัดสมานค่ะ
โอเค อยู่ใกล้บ้านเราด้วย ห่างกันแค่เท่าไหร่เอง
ไม่กี่โลก็ถึงแล้ว
ประมาณหกโลถึงวัดสมานนะครับ
ใช่
ใช่ บ้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปไหว้กันว่าวัดสมานเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้ว แล้วเขา ทำอะไรแก่ประโยชน์ต่อสังคมต่อบ้านเมืองต่อประชาชนคนฉะเชิงเทราบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ ที่อะไรเนี่ย โอเค ถึงแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันว่า
แต่เราจะถ่ายทีละจุด
ใช่ว่ามีจุดไหนที่น่าไหว้บ้าง มีจุดไหนที่ ที่เราสองคนเคารพบูชาเป็นพิเศษและชอบขอพรตลอดว่าให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอพรแล้วได้ผลจริงด้วยที่นี่
ใช่
นะครับโอเค โอเค วันนี้วันจันทร์ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็แต่ก็ยังพอมีเรื่อยๆ
นี่ไงคนคนเดิน
<laughs> นี่พรีเซนเตอร์ หุ้นส่วนช่องของเราหุ้นส่วนช่อง KR Channel ของเรา ครับ โอเค นี่จุดแรกของเราเลยนี่คือจุดนี้นะครับ จุดบูชาพระราหู
ผ่านอะ
นี่มีช้างด้วย ให้ให้อ้อยช้าง นี่มีไอ้ไข่ด้วยนะครับ พระพิฆเนศ นี่องค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์พระราหู องค์พระตรีมูรติ องค์พระศิวะ องค์พระพิฆเนศ องค์พระแม่ลักษมีนะครับ โอเค นี่ขอพรเลย อ่ะเถอะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการไหว้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ นี่ครับ องค์พระราหู พระตรีมูรติ ต่อไปเราไปดูอีกที่หนึ่ง ไป จุดที่สอง บรรยากาศ นี่ก็บรรยากาศนะครับ ช่วง วันจันทร์ วันนะครับช่วงวันจันทร์ ปกติของจะเยอะมาก ของจะขายเยอะมากแล้วคนจะเดินเพ่นพ่านมากครับแต่นี่มันวันจันทร์แล้วก็บวกกับสถานการณ์โควิดด้วยเนาะ
ต้องทางนี้เปล่า
โอเคเดี๋ยวเราจุดตรวจโควิดกันนะครับ
ไม่มี
เอาไม่มี ถึงแล้วนี่ครับพระพิฆเนศของเรา สวยอลังการมากๆใช่
ต้องไปข้างหน้าหาผ่าข้างหน้า
มาไหว้ตั้งแต่ ผมมสามมสี่อะครับ องค์นี้ยังสวยงดงามเหมือนเดิม
ว่าเขาไหว้กันข้างใน
โอ้สวยมากๆไป ไปขอพร กระซิบไปกระซิบ
ฮะ
ไปกระซิบขอพรตัวเอง
นะคือพูดปิดไม่ถึงอ่ะดิ
สวยมากๆ <laughs> โอ้โหจัดเต็มใช่ไหม จัดเต็มใช่ไหมกระซิบขอพร นี่ครับเคล็ดลับ การขอพรองค์พระพิฆเนศเราต้องบอกผ่านหนู ที่คอยรับใช้องค์ท่านท้าวพระพิฆเนศนะครับ ท่านจะได้ไปบอกองค์พระพิฆเนศ ให้ชีวิตคู่เราร่ำรวยเฮงๆหาตัวเองเถอะ
นี่ค่ะ ต้องเอามือปิดหูอีกฝั่งหนึ่งด้วย
อ่าไปที่อื่นต่อ ผมไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด นี่นะครับก็นี่ก็จะเป็นองค์ห้าพี่น้อง นะครับมีหลวงพ่อโสธรมี หลวงพ่อวัดไร่ขิง มีหลวงพ่อทองของวัดตะเขา มีหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพุทธโสธร แล้วก็ อีกองค์หนึ่งจะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับจะเป็นองค์ยืนเลยหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสวยมากๆห้าพี่น้อง โอเค อันนี้ก็จะเป็น ไหว้องค์ท้าวพระพิฆเนศขอให้โชคลาภขดีแล้วก็องค์ปู่ ศรีสุโธ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่เลยสวยมาก โอเค มาวัดสมานแล้วอย่าลืมมาไหว้ตรงนี้กันนะครับ นี่นี่วันนี้เรามาถึงอีกส่วนหนึ่งของฝั่งวัดฝั่งวัดสมานนะครับ นี่เจ้าแม่กวนอิมนี่องค์พระพรหม นี่ตามมามาไหว้กัน อันนี้จะเป็นสะเดาะเคราะห์ของเอ่อ ชาวจีนครับทั้งพระเทพเจ้าไถ่ช่วยเอื้อ แล้วก็องค์เทพเจ้ากวนอูองค์พระศรีอริยตเมต ไตรนะครับโอเค องค์พระพิพระพิสัตพระโพธิสัตว์ก็มี ตามมาเลยนะครับ เพราะเพราะ ให้ช่อง KR Channel ดังๆนะครับ โอเคได้ครับ มาคุณแฟนคุณแฟนไปไหว้พระพรหมบ้างเร็ว เดี๋ยวเขาถ่ายให้ คุณแฟนเขาจะขอพรอะไรเนาะ ขอพรอะไรเนาะ โอเค ป่ากลับกัน อิ่มใจไหมอิ่มบุญไหมฮะ
ใจมุด
ชอบไหมบอกคุณผู้ชมว่าหน่อย
เดี๋ยวถอยหลังไปโดน
ชอบไหมบอกคุณผู้ชมว่าหน่อย
ก็
โอเคถ้าใครอยากมาวัดวัดสมานก็ มาได้เลยนะครับทุกวันเปิดทุกเปิดกันหนึ่งอาทิตย์ทุกวัน
ก็เปิดทุกวันไง
เปิดทุกวันเนาะมีมีมีอะไรให้ให้ขอพรบ้าง มีพระพิฆเนศใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อะไรตัวเอง
ไม่รู้จำไม่ได้
พระพญานาคพระศรีสุโธ องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ องค์พระศิวะองค์พระราหูองค์พระแม่ลักษมี แล้วก็ไอ้ไข่ นะครับแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็องค์พระพรหมนี่ นะครับ แล้วก็องค์พญาครุฑก็มี แล้วก็ โหคือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะครับที่นี่มีครบหมด องค์พระเทพเจ้าทันใจก็มีนี่ก็คือแบบ เยอะมากใครได้มาต้องมาบูชา มาไหว้มาขอสักการะมาบูชามาขอพรประสบความสำเร็จแน่นอนใช่ไหมตัวเอง
ใช่
ใช่โอเค บายลาไปก่อนกับช่อง KR Channel
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ